เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมเจอดงเฮียนะครับผมเต็มเลย เอ๊ะเฮียรถซ้าย สวัสดีครับผมวันว่างๆของวิศวกรไฟฟ้านะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางไปยังสวนรถไฟนะครับ โดยใช้การเดินนะครับ ผมจากสวนจตุจักรนะครับ ไปยังสวนรถไฟนะครับ การเดินทางก็ง่ายดายมากเลยนะครับ ผมเราก็ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ มาลงที่สถานีหมอชิดนะครับ ผมหรือไม่ก็ เอ็ม อาร์ ที นะครับ มาลงที่สถานี สวนจตุจักรนะครับผม อันนี้ผมก็กำลังเดินอยู่ตามทางนะครับ ตอนนี้ฮะนี่ฮะตอนนี้ก็อยู่ตามสวนจตุจักรนะครับ ไม่มีใครเลยนะครับแดดก็ร้อนนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอทางออกแล้วนะครับ เป็นทางออกที่เราจะไปยังสวนรถไฟนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ จาก การเดินตั้งแต่ บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที หมอชิดนะครับ มายังที่ จุดนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงทางออกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากสวนจตุจักรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในเส้นทางที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังสวนรถไฟนะครับ นี่ผมก็เดินเข้ามาภายในสวนรถไฟแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะเดินไปเอาจักรยานนะครับผมเพื่อเราจะมาปั่นกันดีกว่า นี่ห้องน้ำเขาก็สวยใช้ได้นะเนี่ย นี่ครับเราจะเห็นว่า ทางเดินที่สวนรถไฟนี่ค่อนข้างกว้างแล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็เดินสะดวกมากๆเลยนะครับ พอเราเดินมาสักพักนะครับเราก็จะเห็นป้ายที่เขียนว่าตรงไปลานจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เราเอาไว้เช่าจักรยานมาปั่นเล่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปยังที่เช่าจักรยานนะครับ โดยที่เช่าจักรยานเนี่ยมันก็จะอยู่ที่บริเวณลานจอดรถนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่ามันราคามันจะเท่าไหร่นะครับผม และตอนนี้ผมก็มองเห็นแล้วนะครับ จุดเช่าจักรยานครับอยู่ข้างหน้าผมเลย คันหนึ่งครับ
ไหนจะธรรมดาหรือเกียร์
เอา ธรรมดาดีกว่าไม่เกียร์มีธรรมดา
ธรรมดาก็มีเนี่ยไซส์นี้สามสิบแล้วก็ตัวใหม่ๆคันละห้าสิบบาทนะครับสีน้ำเงินสีแดง
อืม
นะครับนี้สีเขียวแบบนี้คันละสี่สิบบาทมีเกียร์ ก็มีเกียร์นะหกสิบบาท ด้านหน้าเลยห้าสิบ
ส่งแม่บ้านเหรอ
อันนี้
<laughs> ส่งแม่บ้านเหรอ
อันนี้ตัวญี่ปุ่นเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ยตัวใหม่
ไม่ใช่
ห้าสิบบาทสวย ทำไม ไม่เลย
ต้องแลกบัตรอะไรไหมครับ
บัตรประชาชนใบหนึ่งครับ
โอเคใบเดียว
บัตรประชาชน
มาฮะตอนนี้ผมก็ได้จักรยานมาแล้วนะครับผมเราจะมาปั่นย้อนวัยเด็กกันดีกว่านะครับ สมัยเด็กนี่เราก็ชอบปั่นจักรยานมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเหมือนเรากลับมาเป็นเด็กอีกรอบนะครับผม อะไรครับตอนนี้เหี้ยรถตาย <laughs> ไอ้เหี้ยเบรกโคตรแรง ไอ้เหี้ยเบรกโคตรแรง <laughs> ไอ้เหี้ยเบรกโคตรแรงไอ้สัตว์เลย <laughs> โอเคเอาตกทางตกทาง โอ้ โอ้เยโอ้เย โอ้เยโอ้เยโอ้โอเย โอ้เย โอ้โหเย บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผมพอเราได้มาปั่นจักรยานนะครับเมื่อสักครู่นี้แม่งโคตรร้อนเลยนะครับผมเราก็ปั่นมาอยู่บริเวณริมน้ำนะครับเนี่ยบริเวณริมน้ำเนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับผม มันมีแบบเป็นราวสะพานที่สวยงามครับทางเดินสีเขียวนะครับแล้วก็มีเสาไฟมีแม่น้ำนะครับมีต้นไม้นะครับเต็มเลยนะครับตรงนี้สีเขียว ก็ถือว่าเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยใช้ได้นะครับจุดนี้ ข้างๆก็จะเห็นว่ามีสนามกีฬานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตซอล สนามเทนนิสนะครับผม เข้ามาข้างในเป็นเหมือนว่าเป็นโพรงป่าเลยนะครับผมเนี่ยโหขนาบข้างไปด้วยต้นไม้นะครับผมแต่ไปดูบรรยากาศข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนว่าเรากำลังอยู่ในป่าดงดิบเลยนะครับผมดูครับ ผมกำลังเข้าไปในป่านะครับเนี่ย ดูขนาบซ้ายขวาของผมก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ เขตอนุรักษ์ผีเสื้อ ตอนนี้ผมกำลังกำลังจะแวะเข้าไปนะครับเป็นอุทยานผีเสื้อนะครับผม ตอนนี้ผมก็แวะเข้ามาที่อุทยานผีเสื้อแล้วนะครับผม อยู่ภายในสวนรถไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็มีปัญหากับจักรยานอยู่นะผมผมขอเคลียร์จักรยานก่อน อัชชา รถส่งเพลง ก็จะเห็นว่าภายในอุทยานผีเสื้อนะครับเขาก็จะมีให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับพวกสัตว์ผีเสื้อแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็มีไปชมผีเสื้อนะครับ ชมต้นไม้เลยนะครับผม เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมเจอดงเหี้ยนะครับผมเต็มเลย มีแต่เหี้ยนะครับผม นี่ก็เหี้ยครับ นี่ก็เหี้ยครับ
เหี้ยน้อยกว่าพวกนู้นพวกนู้นเหี้ยกว่า
ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมปั่นมาตั้งแต่บ่ายสามนะครับ พอเริ่มเย็นนะครับผมบรรยากาศก็เริ่มดีคนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่า ธรรมชาติกลางกรุงนะครับผม ถือว่าเป็นป่ากลางกรุงที่แบบว่าได้ฟีลเหมือนกับเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะครับสำหรับสวนรถไฟนะครับ ปั่นมาสักพักนะครับตรงนี้เขาก็จะมีเหมือนเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เราก็ต้องมาจอดจักรยานกันก่อนโอ้โหเบรกมาพี่ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีน้ำตกนะครับ ตกลงมาจากตึกเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเหมือนเป็นทางเดินนะครับ เป็นเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินที่แบบว่า เดินข้ามน้ำนะครับ ผมเดินอยู่รอบๆน้ำเดินอยู่บนน้ำนะครับ นอกจากนั้นในนี้ก็ยังมีปลาด้วยนะครับ ผมปลาอะไรวะเนี่ยจะกินกล้องกูไหมเนี่ย นี่ครับผมหย่อนผมโยนกล้องไปแล้วมันจะกินกล้องผมหรือเปล่านะครับ
ตัวโคตรใหญ่
ไปดู ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าทางเดินเขาสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการถ่ายรูปเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้ผมเจอเหี้ยนะครับผม ไอ้เหี้ยตกเย็นนะครับผมห้าโมงแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเต้นแอโรบิกด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นสวนที่เหมาะสำหรับการมาออกกำลังกายอย่างดีเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคนมาปั่นกันทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เขาก็จะมีแบบพาลูกพาหลานนะครับ มาปั่นจักรยานกันนะครับ มากับเพื่อนมากับแฟนนะครับผม เราจะเห็นว่าธรรมชาติที่สวนรถไฟเนี่ยก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ
ป่าในเมืองมา
เออ ถือว่าเป็นป่าในเมืองเลยนะครับผมเป็นป่าใจกลางกรุงเทพมหานครของเราเลยนะครับ เนี่ย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยไม่ต้องไปที่ไหนไกลนะครับ อยู่แค่สวนรถไฟเองนะครับผม บี ที เอส หมอชิต เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรนะครับผม ใครที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะครับ ชอบการ adventure นะครับผมปั่นจักรยานชมวิวข้างทางไปนะครับ แนะนำนะครับผมสวนรถไฟ หรือจะมาวิ่งก็ยังจะได้นะครับผมราคาการเช่าจักรยานก็ไม่แพงนะครับ มีหลากหลายเรทนะครับผม สามสิบ บาท สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเก็บจักรยานนะครับผมหลังจากปั่นมายังดูเดือด สอง ชั่วโมง เรากำลังจะไปคืนจักรยานนะครับ ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้ว อ่าเราจะไปเก็บจักรยานกันแล้วเราก็จะเดินทางกลับไปสถานที่ ที่เราได้จากมา
อะไรวะ
ไม่รู้เลย
ยาวเลย
อย่าพูดโคตรมั่วเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะหกโมงแล้วนะครับผมบรรยากาศยามเย็นที่สวนรถไฟนะครับ บรรยากาศสุดยอดอีกเช่นเคยนะครับผม เราก็จะเห็นว่าคนก็เริ่มจะมาพักผ่อนกันแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ แสงอาทิตย์กำลังจะใกล้ตกดินก็จะเป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์นะครับผมที่คนส่วนใหญ่กำลังตั้งตารอคอยนะครับ ที่เห็นทางด้านหลังผมนี่นะครับ นี่ก็คือแสงแดดอ่อนๆในยามเย็นนะครับ ระหว่างทางกลับนะครับผมผมก็ได้ไปเจอทุ่งดอกไม้นะครับผม ผมจำได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีงานแบบว่าเวลาเขามีแบบเป็นทุ่งทานตะวันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่า ผมมาครั้งแรกด้วยเนี่ย ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้าง เดินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีดอกบัวขนาบอยู่ข้างทางของผมทั้งสองข้างนะครับ ผมกับสะพานไม้ ทรงวินเทจเก่าๆนะครับผมได้บรรยากาศ ชนบทสุดๆเลย ตรงนี้นี่ก็สวยนะครับผมแต่ถ้าแบบเป็นช่วงที่เขามีดอกทานตะวันสะพรั่งเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปเยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศของทุ่งดอกบัวอันสุดสวยแล้วก็พระอาทิตย์ตกนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับผมก็รอติดตามและรับชมได้เลย NickReal Fit Let's go.